ใครที่ชอบดูหนังเถื่อนหรือว่าดูบอลเถื่อนผ่านเว็บต่างๆ หลายคนต้องคุ้นชื่อเว็บดูหนังออนไลน์เหล่านี้นะครับ เช่นเว็บ ศูนย์สามเจ็ด เอช ดี นะครับผู้ชมนี่ movie หกเจ็ดแปด ดอท คอม หกเจ็ดแปด เอช ดี ดอท คอม แล้วก็เว็บหนังผู้ใหญ่ครับผู้ชมครับ ตำรวจไซเบอร์เมื่อวานนี้เปิดปฏิบัติการนะครับในการกวาดล้างอาชญากรรมในโลกอินเทอร์เน็ตครับเนี่ยครับมีการเข้าตรวจค้นจับกุมแอดมินของเว็บสื่อสังคมออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บเอ่อการลักลอบเผยแพร่หนังนะครับการถ่ายทอดสดฟุตบอลต่างประเทศเถื่อนแล้วก็โฆษณาเว็บพนันออนไลน์ผู้ชมเชื่อไหมว่าการทำธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้ในทางสื่อโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับคือเราดูตามรายงานข่าวเนี่ยนะครับผู้ชมครับตำรวจปอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับคือเขากวาดล้างนะครับอาชญากรรมที่แฝงอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับคือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับสื่อลามกอนาจารต่างๆเผยแพร่หนังและถ่ายทอดสดฟุตบอลเถื่อนนะครับเนี่ยครับผู้ชมคือเขามีการเข้าจับกลุ่มนายระวีวัฒน์นะครับพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านหรูในจังหวัดปทุมธานีคือเป็นเจ้าของเว็บไซต์ครับที่เผยแพร่สิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้นะครับรวมทั้งเว็บไซต์ดูหนังถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับแล้วก็เว็บเถื่อนต่างๆโฆษณาเยอะนะครับถ้าใครเข้าไปหนังในเว็บดูหนังออนไลน์จะเห็นว่าโฆษณาขึ้นมาเยอะมากครับผู้ชมตรวจยึดนะครับพยานหลักฐานคอมพิวเตอร์สี่เครื่องโทรศัพท์มือถือแปดเครื่องครับสมุดบัญชีสิบห้าบัญชีบัตร เอ ที เอ็ม อีกสี่ใบด้วยกันนะครับนะครับพบว่านายระวีวัฒน์เนี่ยเช่าแพลตฟอร์มเว็บไซต์เผยแพร่เว็บดูหนังถ่ายทอดสดฟุตบอลนะครับแล้วก็สื่ออะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดนะครับผู้ชมครับมีลูกค้ากว่าร้อยรายด้วยกันนะครับรายได้ต่อเดือนเนี่ยหนึ่งล้านกว่าบาทนะคุณผู้ชมนะครับก็มีการแจ้งความจับดำเนินคดีไปนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคุ้นหูนะครับก็คือโดยเฉพาะศูนย์สามเจ็ดนะครับใครที่เคยเข้าไปดูเนี่ยก็จะคุ้นนะครับวันนี้เนี่ยปลิวแล้วครับโดนแล้วครับแต่ไม่แน่ใจว่าเว็บเนี่ยยังเข้าได้อยู่หรือเปล่าครับ